And he's still fighting to try and get in that top ten. I said he would.
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา CORE Motorsport Thailand ก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ตไทยอย่างเต็มตัว ในแง่ของการเป็นศูนย์รวมของผู้ชื่นชอบในกีฬาสองล้ออย่างมอเตอร์ไซค์จากทั่วประเทศ โดยแม้ว่าจะเป็นกลุ่มมอเตอร์สปอร์ตหน้าใหม่ แต่ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยให้ก้าวไปสู่ระดับสากล เราจึงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ เพื่อเดินทางก้าวไปสู่ในสิ่งที่มุ่งหวัง จากผลงานที่ผ่านมาแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเริ่มต้น แต่เราก็ก้าวไปอย่างมั่นคง โดยการสร้างโปรเจกต์ใหญ่ระดับโลกมากมาย อาทิ การสนับสนุนนักแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบมือหนึ่งของประเทศไทย อย่างฟิล์มรัตภาควิไลโรจน์ ลงแข่งขันในเวทีระดับโลกอย่างรายการชิงแชมป์โลก World Superbike สองพันสิบสี่ ในรุ่น World Super Sport ซึ่งทำการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง สนาม โดยในขณะนี้เหลืออีกเพียง สาม สนามสุดท้ายก่อนจบฤดูกาล ซึ่งฟิล์มรัฐภาคก็ไม่ทำให้คนไทยผิดหวัง กับการรักษาคะแนนรั้งอันดับครึ่งบนของตาราง ก่อนจะเริ่มการแข่งขันใน สาม สนามที่เหลือในช่วงเดือนกันยายนนี้ที่ประเทศสเปน ฝรั่งเศส และกาตาร์ตามลำดับ รวมไปถึงการเดินทางข้ามทวีปทางสายไหมจากลอนดอนสู่กรุงเทพด้วยมอเตอร์ไซค์ภายใต้ชื่อโปรเจกต์ CORE World Expedition Episode วัน ร่วมกับทีมงานของ Globebuster และ Tomorrow Rider จากประเทศอังกฤษ โดยพี่วี ปวี ปานดำรงสถิต Big Boss ของ CORE Motorsport Thailand ถือได้ว่าเป็นหนึ่งคนไทยคนแรกของประวัติศาสตร์ที่เดินทางข้ามทวีปในเส้นนี้ได้สำเร็จ และในการนี้ CORE Motorsport Thailand ยังได้ทำการสนับสนุนมิสเตอร์ริส รอเร่ซึ่งเป็นนักบิดอายุน้อยที่สุดในโลกที่เดินทางรอบโลกด้วยมอเตอร์ไซค์ โปรเจกต์การเดินทางข้ามโลกของบอสวีจะยังมีขึ้นอีกครั้งกับการเดินทางเข้าสู่ทวีปแอฟริกา โดยในครั้งนี้จะมีการรับสมัคร biker ผู้รักการเดินทางทั่วประเทศ ร่วมคัดเลือกเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางข้ามทวีปครั้งนี้ ตามคุณสมบัติที่กำหนด โดยจะทำการคัดเลือกในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ และทำการคัดเลือกรอบสุดท้ายโดยมิสเตอร์เควิน แซนเดอร์ ผู้บริหารจาก Globebuster พี่วีและฟิล์มรัฐภาคในเดือนพฤศจิกายน และสืบเนื่องจากปณิธานในการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทย ทีมงาน CORE Motorsport Thailand ยังได้มีการคัดเลือกนักแข่งหญิงเพื่อเข้ามาเป็นสมาชิกของทีม Core Racing Thailand อีกด้วย สำหรับฟิล์มรัฐภาคนักแข่งขันระดับโลกทางทีมงาน CORE Motorsport Thailand จะยังทำการสนับสนุนฟิล์มรัฐภาคต่อไปในปีหน้า ส่วนจะเป็นรายการใดนั้นต้องรอติดตามดูกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานให้กำลังใจ CORE Motorsport Thailand มาโดยตลอด เราหวังว่าทุกท่านจะคงติดตามผลงานของเราต่อไป ซึ่งทางทีมงานจะพัฒนาในทุกภาคส่วนให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณทุกความเห็นและกำลังใจดีๆที่มอบให้กับพวกเราตลอดมา